สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ Facebook คุณวีระหลงสมบุญ ท่านเขียนไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ จัดระเบียบพยานกกอกหนาวไหม พยานและหลักฐานแต่ละคดีอาจมีจริงมีเท็จ หลังจบคดี พยานเท็จบางคนถูกฟ้องก็มี คดีอุ้มเด็กที่กกอก มีพยานที่คัดมาเกือบ100ปาก พยานเท็จย่อมปนอยู่ด้วยแน่นอน เพราะคนจำนวนมากทราบดีว่าลุงไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา ดังนั้นพยานฝ่ายโจทก์จึงมีหลักฐานและพยานเท็จปะปนอยู่ การจัดระเบียบพยานคดีใหม่นี้จึงเป็นความปราณีของศาลที่หวังให้พยานมีสำนึกมาให้การด้วยความจริง ถ้าพยานคนใดไม่อยากมีความผิด ก็ควรเขียนหัวข้อที่ถูกต้องยื่นต่อศาล เป็นการให้โอกาสพยานเท็จได้ตรึตรองจะได้ไม่ติดคุกภายหน้า เพราะรู้กันในวงกว้างว่า พวกทำผิดไม่ใช่ลุง ถึงแม้พยานจะถูกสอบโดยตำรวจแล้ว การจัดระเบียบคราวนี้จะช่วยให้พยานเท็จกลับใจพูดความจริง จึงถือว่าศาลให้โอกาสพยานแล้วนะ กลับใจซะ ความผิดจะได้ไม่ถึงตัว คดีนี้อาจจบลงโดยพยานไม่ต้องไปศาลก็ได้ เพราะข้อความที่พยานเขียนไปให้ศาลคือคำให้การที่มัดตัวพยาน ถ้าเป็นเท็จก็มีความผิด คดีนี้อาจผิดจากคดีอื่นๆมาก เพราะอีกไม่นานหรือไม่กี่เดือน คดีลุงป้าจบลงในศาลชั้นต้น โดยผู้กระทำผิดตัวจริงชุดใหม่ถูกจับหรือถูกบีบให้มอบตัว รออีกไม่ช้า นอกจากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวโลกออนไลน์กันค่ะว่า มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันยังไงบ้าง ท่านแรกกล่าวว่า ขอให้คนร้ายตัวจริงได้ถูกลงโทษในเร็ววัน ขออย่าให้มีแพะ บาปอยู่ที่คนทำ กรรมอยู่ที่คนใส่ความคนที่บริสุทธิ์ ท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้เป็นเช่นนั้นค่ะ หวังอย่างยิ่งว่าฟ้าจะมีตา ท่านต่อมากล่าวว่า สาธุค่ะ อยากเห็นคนร้ายตัวจริงเร็วๆนี้ ขอบคุณค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า สาธุ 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 ขอให้สวรรค์มีตา คัดกรองเอาคนร้ายตัวจริงออกมาทีค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ความจริงก็ต้องมีอยู่ ขนาดว่าสาบาน ลุงเขาเห็นผล ตั้งแต่ยังไม่ออกมาจากวัด ก็เห็นเห็นกันอยู่ รู้กันอยู่ คนที่ติดตามมาตั้งแต่แรก จะเห็นความรุ่งเรืองของแก่คำสาบาน ท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้คดีจบเร็วๆค่ะ สงสารลูกๆลุงป้าค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า สมควรแล้ว สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ คนที่คอยใส่ร้ายลุงกับป้า ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของหลานอีก2คนของเขาเลย แย่เอามากๆ ท่านต่อมากล่าวว่า ถึงว่าสิคะ ครั้งที่แล้วศาลบอกว่าให้กลับไปคัดกรองพยานใหม่ ท่านให้โอกาสพยานเท็จ คนที่โกหกจะได้ไม่ต้องรับโทษนะคะ พยานอะไรตั้งเป็นร้อยคน ขอให้ถึงวันนั้นเร็วๆเถิดนะคะอาจารย์ ความยุติธรรมบังเกิด ประชาชนโล่งใจค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ในประเทศไทย คนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายมีมาก สตรีที่มีความรู้เรื่องกฎหมายดี ไม่ใช่ทนาย ไม่ได้เป็นอัยการ ไม่ได้เป็นหัวหน้าศาล แต่ให้ไปบอกจำเลย งานนี้ทำตัวสบายๆ ทำดีอย่างเดียว เพราะเพื่อนส่งข้อมูลมาให้ดูหมดแล้ว ฟ้ามีตา สวรรค์มีตา ใครนะ ไม่อยากคาดเดา คนนอนนา มีหนาวแน่ๆ เพราะด่าเพื่อนเขาไว้เยอะ ท่านต่อมากล่าวว่า พวกจอมเสี้ยนก็มีเยอะนะคะลุงวีระ สื่อทีวีบางช่องก็ไร้จรรยาบรรณ นำเสนอ ปราศจากข้อเท็จจริง ทั้งที่คดียังไม่ตัดสิน ชี้นำเอาความผิดกับลุงป้าให้ได้ ตลกค่ะ YouTube บางช่องที่ทำข่าวลุงก็แค่ต้องการยอดวิว ก็มีหลายๆช่องนะคะ หน้าไหว้หลังหลอก ท่านต่อมากล่าวว่า รอค่ะท่านวีระ ท่านเป็นคนดี มีศีลธรรม ขอบคุณแทนลุงป้าด้วยค่ะ ที่ท่านวีระ อยู่เคียงข้างลุงป้ามาโดยตลอด สาธุด้วยค่ะ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบน จงรับรู้และรับฟัง และได้ยินได้ฟังคำอธิษฐานของข้าพเจ้าด้วยเถิด ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยมืด ให้กับลุงป้าด้วย สาธุ สาธุ สาธุ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ